มาหาสามีแบบไม่ให้รู้ตัว
สลามอะลัยกุม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้
ได้ถอย
ครับ
พี่ชายนี่พี่สาว
มาก่อน ทำตัวปกติมาก ไม่มีอะไรในกอไผ่เต็งว่ะ
พ่อลิงกับพ่อกับเพื่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะคะของแฟนเพื่อนนะคะ แฟนเพื่อนชื่ออาบูนะคะ ที่เป็นชื่อตัวละครที่เป็นตัวเด่นมากนะคะ ในเรื่องอลาดินนะคะ อันนี้เราเลยตามเขามานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบตาม story มานะคะ แล้วนี่คือเพื่อนก็ต้องกินร้านอาหารฮาลาลนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นร้านที่น่ากินมากเลย นี่ขนาดจะหมดแล้วนะคะ คือกลิ่นไก่นี่คือหอมลอยฟุ้งไปจนถึงตอนนี้พารากอนแล้วนะคะ พารากอนต้องตามมาถึงที่นี่ที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ย
บ้านครัว
บ้านครัว
บ้านครัว ซอยโรงแรมเจริญผล
แล้วที่นี่ก็เป็นครัวของบ้านครัวอีกทีนึงนะคะ ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ป้าแหม่มลุงลุงป้าหลัง
แล้วร้านน้ำชื่ออะไรคะ
อาบูบางบูกาแฟ
อาบูดาบีอาโบเดเบเหรอ
บางบูกาแฟบู
บังบูกาแฟนะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็อยากจะแบบว่าชอบอาหารฮาลาลนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนมีกัลยาณนำมากัลยาณ ที่ดีให้กับทุกคนนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับพลังงานบวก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 และคูณและไปหารเลยค่ะเอานี่นะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ รอน้ำนะคะอาบูดาบีเสร็จยังให้เขาทำเมนูใหม่ชาลิ้นจี่แล้วก็บอกขอให้ใส่โซดา เลยนะ เป็นเมนูพิเศษนะคะ ชิมก่อน ถึงแม้เราจะลืมสั่งว่าหวานน้อยแต่มันหวานน้อยนะคะ แล้วก็มันได้รสชาติที่เป็นชาแดงนะคะ แล้วก็เป็นลิ้นจี่ที่แบบสดชื่นมาก สดชื่นมากๆเลย ควรจะมาลองกินนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เนื้อเน้นๆโปรตีนเน้นๆเลยนะคะ คุณค่าทางโภชนาการครบครันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเล่นกล้ามหรือว่าเป็นอิสลาม ที่ต้องการที่จะมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อและได้สุขภาพด้วยนะคะ แนะนำที่นี่เลย1 2 3
ไม่อร่อยขายทิ้งนะ
เป็นเจ๊ป้อม รสชาตินะคะ แกงเขียวหวานก็คือนัวนะคะ มีความแบบว่า เข้าเนื้อ เนื้อนี่คือเปื่อยมากเลยนะคะ แกงเขียวหวานก็เข้าคอกับเสียง ท่อไอเสียเมื่อกี้นะคะทำให้รู้สึกได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง นะคะ สิ่งที่ชอบก็คือมะเขือเนี่ยดูท่าทางจะนิ่มมากๆ แกงเขียวหวานเนื้อนะคะ ในวันนี้ เนื้อนี่คือออกมาจากออสเตรเลียเลย
อืม
ออสเตรเลียในงานอยู่บน จะกินไก่ต่อไปแล้วนะคะ เนี่ย ชิมไก่ให้ดูนะคะ นี่คือน้องไก่นะคะ ไม่ได้เชือดให้ลิงดูนะคะ แต่ว่าจะมากินให้ดู1 2 3ขอแม็กกี้นิดนึง มันจะได้มากจริงๆนะคะ แต่ว่าเนื้อไก่เนี่ย สุกกำลังดี นุ่มกำลังดี แล้วก็หนังเนี่ยดูกรอบมากนะคะ แป้งก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ ได้ feel แบบไก่ทอดหาดใหญ่มากๆ ถ้าเกิดใครชอบก็คือมาได้เลยนะคะ นี่ขนาดเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เรายังทำให้มันไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นมากินนะคะ เพราะว่ามันมาง่ายนะคะ มีที่จอดรถด้วยค่ะ
โอเคเชฟป้อมมาเอง